สวัสดีค่ะ นี่ มื้อนี้น้ำยาแกงใต้เด้อพี่น้องเด้อ มีทั้งลูกชิ้น มีทั้งตับ เอาพริกแกงใต้มาแกง อีสานก็เฮ็ดไปแล้ว ไทยเฮาก็เฮ็ดไปแล้ว นี่เฮาสิเฮ็ดของภาคใต้ ลางเทื่ออยากกินน่ะนะ พริกแกงเขาแซ่บนะ รสชาติเข้มข้น มันเผ็ดดีนะ ป้าวันมักกิน พากย์ไปนำ น้ำลายก็เอิ้นน้ำลายไปพร้อมพี่น้องเอ้ย นี่ น้ำยากะทิภาคใต้นี่ ใส่ตับนำ ตับไก่กับลูกชิ้น ตับใหญ่ๆ เลย โบโลเบเลเลยพี่น้อง เอามันคักๆ เบิ่งเนาะ เข้มข้นขนาดเลย เข้มข้นหลายก็บ่ดีเด้ มันบ่เป็นน้ำเนาะ เป็นน้ำเป้งๆ ซี้นะพี่น้อง วันนี้น้ำยาขนมจีนแกงใต้ น้ำพริกแกงใต้นะ เราไม่ได้ทำภาคอีสาน แล้วก็ของคนไทยเฮานะ พริกแกงใต้มาใส่เลย เผ็ดๆ เลยนี่ เอามันก็คัก อายทนๆๆ เลยนี่ เครื่องปรุงก็ใส่เรียบร้อยแล้ว แต่มาถ่ายให้เบิ่ง ขาดบ่ได้ก็คือน้ำปลาร้าเฮาล่ะ กับแป้งนัวเฮาพี่น้อง น้ำปลา น้ำตาล แป้งนัว น้ำปลาร้าเฮาใส่เป็นตอนไปโลด แล้วเฮาก็ตักขึ้น ก้างมันก็เป็นโค้งๆ อยู่ เฮาก็ตักก้างมันโยนถิ่มไปเลยกับหัวกะโหลกมันน่ะ มันก็เปื่อยไป เนื้อมันก็เปื่อยไป ใส่ตับไก่ ใส่ลูกชิ้นใหญ่ๆ เบ้อเร่อเบ้อร่าเลย ลูกชิ้นเอ็นหมู เอามันคักๆ เนาะพี่น้องเนาะ ของแซ่บของนัวเฮาหากินยาก สวัสดีจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย